พูดถึงเรื่องของรางวัลกันหน่อยดีกว่านะต้องบอกว่าสาวน้อยตัวเล็กคนนี้เนี่ยเดินสายรับรางวัลนะ
ครับ ใครคนไหน
น้องวันใหม่ตัวจิ๋ว
อ๋อโอ้ยยังน่ารักอยู่เลยตัวเล็กๆนะครับ
ใช่แล้วแล้วคราวนี้ไม่ฉายเดี่ยวนะเพราะว่าคุณพี่ชายคนโตเขาควงไปด้วยแล้วก็รับรางวัลทั้งคู่เลยล่ะค่ะ แพ็คกระเป๋าเข้าพักสมองนะคะที่เมืองซากุระหยกหยกค่ะแต่วันนี้พี่หนวดบอยปกรณ์และน้องสาวคนเล็กก็ตบเท้าเข้ารับรางวัลงาน OK Award 2014 โดยรางวัล Cool Kids ก็ตกเป็นของวันใหม่ค่ะส่วนคนตัวใหญ่ได้รางวัลขวัญใจสื่อมวลชนไปครอง นอกจากนี้นะคะรุ่นพี่บ้านฉัตรบริรักษ์นะคะก็ยังเล่าว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยคุณแม่เพิ่งจะพาวันใหม่ไปสมัครอนุบาลหนึ่งจากคำแนะนำของคนสนิทมาด้วยล่ะค่ะ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนชนานันท์ครับผมก็คุณแม่ก็มีคนรู้จักแนะนำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าโรงเรียนไปมอบตัวแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดเทอม ประมาณพฤษภาคมปีหน้าครับผมแม่พาไปก็แม่เขาก็บอกว่าน้องเขาก็ดู สนุกดีเพราะว่าโรงเรียนก็มีสนามเด็กเล่น
ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับไปญี่ปุ่นมา4 วัน ไปเที่ยวครับไปกับเพื่อนซื้อของฝากมากกี้ก็มีซื้อเหมือนกันครับเพราะว่า นางส่งข้อความมาขู่ไว้ก็ต้องซื้อครับซื้อเป็นแก๊สเก็ตปกติอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้บอกนางเลย ตอนแรกนี่อุตส่าห์จะแบบยั่วโมโหนางเพราะว่านางเพิ่งไลน์มาว่าทวงของฝากบอกไม่มีนางก็โกรธอยู่ตอนนี้ครับ